โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกันกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงหนังทุกช่องทางจะได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตีสามสิบห้าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับซันเดอร์แลนด์จะเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลครับซันเดอร์แลนด์สามสิบหกแต้มจากการชนะเก้าเสมอเก้าแพ้เจ็ดเกมล่าสุดเนี่ยบุกไปแพ้อาร์เซนอลมาเละศูนย์ต่อสามนะครับทีนี้ต้องเช็คในรายของกรานิตชาก้าซึ่งตรงนี้ถือว่าพอไม่มีแดนกลางทีมก็ยวบไปเยอะนะครับเรชิลเลอบิสก็มีผู้เล่นแกนหลักอย่างแดนบัลลาดกับอเดไรเต้คุมเกมรับตรงกลางก็โนอาซาดิกี้นะครับแนวรุกก็มีเอนโซเลเฟเชมส์ดีนเตาบี้เทรฮูมนะครับกองหน้าแบรนด์บล็อบบี้ครับโดยมีวิลสันอีซีดอร์เป็นตัวสอดแทรก
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถมหนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ในขณะที่ลิเวอร์พูลครับสามสิบเก้าแต้มจากการชนะสิบเอ็ดเสมอหกแพ้ไปถึงแปดเกมล่าสุดนี่แพ้คาบ้านให้กับแมนซิตี้ไปหนึ่งต่อสองนะครับทั้งทั้งที่นำก่อนแถมอาร์เนสล็อตก็หมดสิทธิ์ใช้งานโดมินิกโซบอสไลน์นะครับที่ไปโดนใบแดงจากเกมล่าสุดติดโทษแบนไปอีกฟิมปงอีซักก็ยังเจ็บนะครับดังนั้นเนี่ยตัวหลักก็น่าจะเหมือนเดิมแล้วครับอลิซงเบเกอร์เกมรับโกนาเต้ฟานไดนะครับตรงกลางกราเฟนแบกแม็กอลิสเตอร์แนวรุกก็ซาร่าโฟลินเวียสโคดี้กักโปอูโกเอกิติเก้พวกนี้ครับก็ต้องใช้ชุดนี้ครับเจอกันนัดแรกเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ที่แอนฟิลด์นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองลิเวอร์พูลบุกมาเป็นต่อแม่แต่จุดนี้น่าสนใจซันเดอร์แลนด์เนี่ยเล่นตั้งแต่คืนวันเสาร์นะครับส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยเพิ่งเล่นเมื่อคืนวันอาทิตย์แล้วก็ดูเหมือนว่าจะใช้พลังงานไปเยอะในเกมกับแมนซิตี้ด้วยนะครับแล้วก็จะว่าไปช่วงหลังเนี่ยเกมรับไม่ค่อยน่าไว้วางใจครับดันมาเจอซันเดอร์แลนด์ที่เล่นในบ้านเหนียวแน่นอีกนะครับพี่เจตดูแล้วแม่มีโอกาสที่ซันเดอร์แลนด์จะยันอยู่ไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับเพราะว่าในบ้านในจุดแข็งในสเตเดียมออฟไลท์นะครับซื้อสองมุมวัดใจซันเดอร์แลนด์ในบ้านไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับให้เชียร์ซันเดอร์แลนด์เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย